พ่อค่ะนะคะ
โอ้ นั่นมัน ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูนั่น เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ
ชินจังอยากได้ลูกโป่ง รู้สึกหงุดหงิดเดี๋ยวโดนแม่ตี
โอ้ นั่นมันยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไง โอ้ นั่นมันยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่น
จริงสิองุ่นดำเน
นี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อ
ิน เอ้ยเดี๋ยวโดนแม่ตี
ตอน คุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
นี่ค่ะสารวรพัฒน์อาบน้ำกับเทศฟ้าผ่าฟ้าร้องสารวรพัฒน์อาบน้ำยิ้มเศร้า
โอ้ นั่นมันยินดีต้อนรับค่ะ
สารวรพัฒน์นั้นตาม
ยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
สารวองุ่นดำเนินเยอะถูกค่ะอยู่นี่นะคะ ตกใจมินดี้ 15 ที่เตวอเคอี
เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูตอน
สปูด
คุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
ไม่มีพูดไทยสีวิกกี้ถูกต้องเลยนะ ชินจังอยากได้ลูกโป่งเดี๋ยวโดนแม่ต
โอ้ นั่นมันยินดีต้อนรับค่ะ
ี ชินจังดูแลแม่ใบหน้าตาจะเหมือนกับอะไร
ยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหากหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
นี่ป้าป่าแพนด้า เดี๋ยวแม่เป็นนางมาร้ายแล้ว แม่เป็นนางมาร้ายแล้ว
เอ๊ะนั่นไง นี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
ชินจังหงุดหงิดเดี๋ยวโดนแม่ตี
เอ๊ะ ตอนคุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
ไอ้สิ บอกว่าแตะไม่ได้ไงแล้ว
ไม่คิดเลยแฮะว่าลูกโป่งจะมีประโยชน์ด้วยเด้อ นี่อย่าวิ่งออกไปอย่างนั้นได้ไหมน้อยปีศาจคุณป้าพุงสามชั้นโผล่มากระทันหันแบบนี้ขี้โกงชะมัด ว่าแต่พ่อช่วยถือ
ไปปล่อย
ลูกโป่งแตก
เล่น
ฮิมาวาริเป็น hater โว ฮิมาวาริร้องไห้ฮิมาวาริเป็น hater โว hater hater ลิโตเรริโตฮิมาวาริ
โด เหนื่อยจังเลยอ่ะ
นี่ hater โวนี่
ทีวี
เดี๋ยว
อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ลูกโป่งอะ
หาที่วางดีๆให้หน่อยนะ
สาวน้อยจอมแก่นเดี๋ยวฮิมาวาริหน้าตาเหมือน hater เดี๋ยวมินนี่กรอกตาเดี๋ยวฮิมาวาริ hater ฮิมาวาริ hater นี่สไลเดอร์น้ำเด็กกลัวสไลเดอร์น้ำนี่มันเป็น wave เหมือนหูหวยลิ้นจี
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะ
นี่ wave
ทีวี
เดี๋ยวลูกโป่งอะ
หาที่วางดีๆให้หน่อยนะ
อะไรกันเนี่ย
ว้าย
ทำไมลูกโป่งมาแตกตอนนี้ล่ะเนี่ยโอ้ไม่รอหน่อยเหรอนะ
ฮิมาวาริร้องไห้เดี๋ยวโดนจินจังหลอกก้นใส่ หน้าตาเหมือน hater โม
โอ้ยแตกซะงั้นน่ะจ่ายตั้ง 1,000 เยนแท้
นาย hater โวนาย hater โว
คือว่านะพ่อจำได้ว่าพ่อบอกแล้วนะ
ๆอะไรเหรอ
นี่ wave
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะข้าคือปีศาจลูกโป่ง
หยุดเลยนะพ่อของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูนั่น
นี่เด็กเหมือนเวฟเหมือนตุ๊กตา
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ ไม่เอาอันนั้นสิผมอยากได้หน้ากากแอคชั่นนะตอนคุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
จริงผมชอบลูกโป่ง
โอ้
ชิน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครก็ซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
เดี๋ยวโดนแม่ด่าแน่ๆ
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่น้
ชินจังเวฟแล้วชินจังเวฟแล ว
นี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครก็ซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูนั่น เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ ไม่เอาอันนั้นสิผมอยากได้หน้ากากแอคชั่นแต่ว่ามันลูกละ1,000 เยนเลยนะแถมซื้อมาเดี๋ยวมันก็แฟบลงอีกด้วยอ่ะจะเอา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 จะอันยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
นี่งุนเวฟแล้ ว
เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูนั่น เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ ไม่เอาอันนั้นสิผมตอนคุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ โอ้ นั่นมันยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูนั่น เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ ไม่เอาอันนั้นสิต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
มีบีเอ็มนิเวฟ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรี
บาร์นี่กับเบบี้บ๊อบ
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไงดูนั่นดูนั่น เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ
ไม่เอาอันนั้นสิผมอยากได้หน้ากากแอคชั่นตอนคุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะ โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
งุนงิด ชินจังรู้สึกหงุดหงิดมากมาก
ตอน
ชินจังเหมือนหงุดหงิด
คุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
อ้าวชินจังหน้าตาเหมือนหงุดหงิดไม่เอา ชินจังหงุดหงิดหงุดหงิดไม่น่ารัก
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
สาเหตุ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะ
สาวน้อยมิตตี้จ้องไอสายวรพัฒน์อาบน้ำยิ้มเศร้า
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ไอสายวรพัฒน์ยิ้มเศร้า
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากาก
ทำแบบนี้ อ้าวสาวน้อยงูดำน้ำเดียวถูกอยู่นี่นะ ถูกต้องแล้วนะ
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ทำแบบนี้
ยินดีต้อนรับค่ะ
มิตตี้จ้องไอสายหมางูดำเนินเดียวถูกต้องแล้วนะคะถูกเย้อยู่ห้องนี้สีเยอะนะอย่าไปเยอะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่น นี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะโอ้ นั่นมัน
นี่เวฟ
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้บางมดส้มนม
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่น
นี่งุนงิด
นี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของฟรีต่างหาก
นี่งุนงิด นี่หงุดหงิด
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อยไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะมันเป็นของ
ชินจังเป็นหงุดหงิดชินจังเป็นหงุดหงิด
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้วหน้ากากแอคชั่น
ชินจังเป็นหงุดหงิด
นี่แม่
ชินจังเป็นหงุดหงิด
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไง ดูด้านดูด้าน
สีขาวง
เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะ
ู
ไม่เอาอันนั้นสิ
สีขาวกับวุฒิของนางทำเองสีอ้าวทำให้ฟาวุธเสียงอีดวนวุธ
ผมอยาก ชั่นแต่ว่า ตอน คุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
สีขาวงู อีดวนวุธ
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นอัน ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นของฟรีต่างหาก
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
แย่แล้วหน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะ
ชินจังหงุดหงิดชินจังหน้าตาหงุดหงิดเปียบชินจังเป็นหงุดหงิด
โอ้ นั่นมัน
ชินจัง
ยินดีต้อนรับค่ะ
หงุดหงิดชินจังหงุดหงิด
แย่แล้ว
หน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่น
หงุดหงิดเป็นชินจัง หน้ากากไอ้สัน
นี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ
เดี๋ยวแม่ตีแล้วนะ
มันเป็นของฟรีต่างหาก เอ๊ะนั่นไง ดูด้านดูด้าน เดี๋ยวแม่ไปเอา
โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะ
ชินจังเป็นหงุดหงิด
แย่แล้ว
หงุดหงิด ชินจังรู้สึกหงุดหงิดขอให้หาย หลับตานะคะ ชินจังรู้สึกหงุดหงิดอยากได้หน้ากากแอคชั่นเดี๋ยวโดนแม่ตี ชินจังรู้สึกหงุดหงิด โอ้โอ้ชินจังไม่น่ารักเลย ชินจังไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนกับว่าที่วาซอมเบียม ชินจังไม่น่ารักเลยทำของบาวาส้มอ้านี่หงุดหงิด
แอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นของฟรีต่างหาก
ชินจังเป็นตาตาเลย
ตอน
นี่หงุดหงิดชินจังเป็นหงุดหงิดชินจังเป็นหงุดหงิด
คุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ
ขอให้หลับตานะคะ
โอ้ นั่ มัน
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้ว
หน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นของฟรีต่างหาก
ตอนคุณพ่อชอบลูกโป่งเหรอ โอ้ นั่นมัน
ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ แย่แล้ว
หน้ากากแอคชั่นหน้ากากแอคชั่นนี่แม่ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่ได้ลูกโป่งใครเขาซื้อกันละยะ มันเป็นของ